หนึ่งอ๋อสวัสดีค่ะ วันนี้ก็พี่ปั่นจะ unbox ของนะคะ แม่ซื้อของให้พี่ปั
โอ้โหผมเซอร์ไพรส์มากๆเลยเดี๋ยวผมขอหลับตาอ่ะ
่น
ถ้าถ้าผู้ชมอยากให้ผมดูแล้วนะครับมาเดี๋ยวผมจะเปิดก่อน โอเคนะหนึ่งสองสามอ่ะ ผมจะหลับตาก่อนนะครับ อันนี้อะไรวะคล้ายๆรองเท้าอ่ะ เฮ้ยรองเท้าเหรอ โอ้ my god โอ้เดี๋ยวผมจะหลับตาก่อนนะครับ
เออ พี่ยังไม่ได้เห็นรูปทรงใช่ไหม
แต่ผมจับน่าน่าจะรองเท้า
เออ
โอ้ my god ครับ
ลืมตา
ผมชอบอันนี้มาก มันเท่มากเลยครับ ดูนี่สิ ด้านหลังแบบเป็นกลมๆ
ย่างมาแล้ว
น้ำผึ้งเราได้รองเท้าเหมือนกันเลย ด้านหลังเป็นกลมๆ
เออ
แล้วก็มีลายแบบนี้นะครับผม
ลองสวมไหมคะ
อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ นี่ครับ
บาจา Power
บาจา Power Ranger
Ranger อ๋อ Power Running
Power Running โอเคนะครับ
ใช่
เป็นของ Power Running วู้ผมชอบมาก ๆ เลยในที่สุดผมได้รองเท้าที่คู่ควรแล้ว
เออจักมักบ่มักผู้ลางคนปากว่าซั่นเปิดแล้วว่าถอด
อันนี้เนี่ย ผมขอลองใส่ก่อนได้ไหม
อันนี้เป็นรองเท้าแตะใส่ที่บ้าน
ผมว่ามันคงสบายอ่ะ เดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวผมมาให้ดีกว่ามาใส่
โอ้สะเฮ้ยคู่เล็กหรือคู่ใหญ่แม่อุตส่าห์แบบ
ดูหน่อย
นี่ได้แล้วครับ
เอออันนี้เอาไว้อย่างนี้ เออ
อืม
ใส่ได้ไหมแม่
ใส่ได้ครับโอ้พอดีเลย
อ่ะอ่ะลองลองอีกข้างหนึ่ง
แล้วพึ่งขาพี่ พี่ขอหน่อย
มันต้องเพื่ออีกเบอร์หนึ่ง
มันต้องเผื่ออยู่เหรอ
เบิ่งสนเราแหน่เธอ
บอกว่าแม่ว่าพอดีแล้ว
ครับ
พอดีแล้วครับนี่ ดู
อืม
มัน
อืม มันพอดีไม่งั้นมันจะดูเหมือนเรือไง
ตรงนี้
เพราะรองเท้าแบบนี้มันเป็นคู่ใหญ่อยู่แล้ว
ตรงนี้มันเรือ เอ้ยตรง
เออ
ตรงนี้มันเหลือนิดหน่อย
โอเค
อ่ะแต่ว่าไฮไลท์ของผมก็คือรองเท้าคู่นี้มากกว่า
ใช่
มันเท่มากเลยผมอยากรู้แล้วผมใส่มันเป็นยังไง
เนี่ยคนนี้ก็ได้รองเท้าเท่เหมือนกันจากบาจาเหมือนกัน
รองเท้ากลิ่นสตรอเบอรี่
ของน้องน่ะกลิ่นสตรอเบอรี่สองคู่เลย ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ
แม่ครับ
อ่า
บาจาเหมือนกันเหรอ
ใช่
สุดยอดไปเลยอ่ะเดี๋ยวผม
คนละข้างแล้ว
อุ้ย
ใส่คนละข้างใส่อีกข้างหนึ่งโอ้ดูน้องไปแอบใส่ของพี่แล้วนุ่น
ใส่รองเท้าสองอัน
เอียงเอา
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอ่ะโอ้ท่านผู้ชมดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ใส่ไงเนี่ย เดี๋ยว
สอดเข้าไป
สอดเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยว
คู่นั้นพอดี
อ่าค่ะ
ดึง ได้ไหมครับ รองเท้าใหม่อะเฮ้ย เราถูกไหมล่ะลูก เฮ้ย มันต้องดึงไอ้นี้ออกก่อนเปล่า
งั้นเดี๋ยว stop คลิปก่อนนะครับ
ไม่ไม่ไม่ดึงเลยสอดเข้าไปเลย
ดึงหนึ่งสองสาม
โอเคนะครับ นี่ก็คือรองเท้าที่ผมใส่ได้ครับ
เท่ไหมหนู พี่ชอบไหมครับ
ผมชอบครับ ของแบรนด์ Power Running
ของบาจา รุ่น Power Running อ่ะไหนทำหน้าขอบคุณสิ
ของน้องก็จะบาจา ขอบคุณแม่มากๆนะครับ ที่ซื้อของให้ผม
อ่ะน้องบอกว่าใส่คู่นี้ด้วยทีนี้ อ่ะ ลาไปก่อนนะคะ สองคนเลย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บท่านผู้ชม